หลังจากเราขยายจุลินทรีย์นะครับ จาก4ถังเป็น5ถัง ผ่านไป12ชั่วโมงนะครับ แล้วเรามาติดตามผลกันครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ จากวิดีโอชุดก่อนนะครับผ่านไป12ชั่วโมงเรามาดูนะครับ เห็นไหมครับ คนแบบนี้นะครับคนผิวบนลงไปนิดเดียวให้ขุ่นขึ้นมานิดหนึ่ง ดูนะครับ ฝ้าขาวขึ้นภายใน12ชั่วโมงแบบนี้ และนี่ครับ คือถังใหม่ล่าสุดน้องใหม่นะครับที่เพิ่มมา ก่อนหน้านี้12ชั่วโมงเรามาดูนะครับเป็นยังไงบ้างผสมน้ำลงไปก็เยอะนะครับ เป็นไงไม่แตกต่างกันเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับทั้งหอมและฝ้าขาวขึ้นพร้อม ท่านชมเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการขยายหัวจุลินทรีย์นี้นะครับ จึงเป็นสิ่งที่ง่าย และสามารถทำได้จริง และสามารถทำได้ต่อเนื่อง และสามารถนำไปแก้ปัญหาให้กับสังคมได้อย่างทันท่วงทีถ้าเรารู้จักกระบวนการและวิธีการที่ถูกต้อง นะครับจากผลการทดลองสังเกตเราพบ นวัตกรรมใหม่ การขยายจุลินทรีย์แบบจำนวนมากๆจากการถ่ายเทถังที่เข้มข้น นะครับไปสู่ ถังน้องใหม่ของเรานะครับ ต่อไปนี้เป็นการเติมน้ำประปาตักได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำประปา ให้เต็มทุกถังเลยนะครับ แล้วเรามาดูกันครับหลังจากเราเติมน้ำประปาเต็มแล้วอีก12ชั่วโมงจะเป็นอย่างไรครับ ชมครับ หลังจากผ่านไป12ชั่วโมงนะครับก็มีฝ้าขาวขึ้นนะครับแล้วเราก็เติมน้ำประปาอย่างเดียวนะฮะไม่ใช่น้ำสาวข้าว เราเติมน้ำประปาลงไปแล้วเต็มเสมอขอบถังเลยนะครับ ทั้งหมดทั้ง5ถัง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอีก12ชั่วโมง จะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากเราเติมน้ำประปาลงไปจนเต็มถังนะครับผ่านไปแค่9ชั่วโมง นะครับเรามาดูครับเอาไปว่าแค่9ชั่วโมงเห็นไหมครับ ฝ้าขาวขึ้นเลยครับ เห็นไหมครับ9ชั่วโมงนะฮะ ถังนี้ถังใหม่เป็นไงฮะเหมือนกันเลยฮะ ฝ้าขึ้น ชัดเจนครับภายใน9ชั่วโมงครับท่านผู้ชมดูนะฮะ เป็นไงครับ9ชั่วโมงนะครับ ผมครับจาก9ชั่วโมงผ่านไปอีก12ชั่วโมง เป็นอย่างไรเรามาชมกันครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมแน่นเลยครับฝ้าขึ้น ดูนะฮะ จาก9ชั่วโมงนะครับ 12 ชั่วโมงนี่ถังใหม่นะฮะที่เพิ่งทำดูนะครับ โอ้โห แน่นมากครับ ครับใบไม้กองใหญ่ๆแบบนี้นะครับหรือจะเป็นเปลือกผลไม้เปลือกทุเรียนอะไรแล้วแต่นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นดินได้หมดกรณีที่เราตัดกิ่งไม้นะครับลุงอ๊อดเนี่ยตัดแต่งเข็มตัดแต่งต้นแอปเปิลต่างๆเนี่ยที่เห็นกองทั้งหมดเนี่ยเป็น เข็มสีเหลืองกับ ต้นแอปเปิลทั้งหมดเลยนะฮะ ลุงอ๊อดจะกองไว้อย่างนี้ประมาณ 4-5 วันนะครับใบก็จะร่วงหมดเลย พอใบร่วงหมดทำไงรู้ไหมครับ ตัดกิ่งทำเป็นดิน ส่วนใบนั้นลุงก็จะกลับคืนสู่พื้นดินบริเวณนี้ทั้งหมดครับ ใบไม้จะมาอยู่ใต้กระเบื้องนี้ทั้งหมดเลยเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นอาหารของต้นไม้โดยรอบบริเวณนี้นานาชนิดเลยครับต้นละไมต้นละมุดต้นมะพร้าวต้นมะพูดต้น อินจันต้นมะม่วงต้นมะนาวต้นละมุดต้นลำไยต้น อะไรนะตัวนี้ <laughs> บริเวณนี้ทั้งหมดครับเป็นที่ใบไม้คืนกลับสู่พื้นดินทุกอย่างพอเปิดดูหายเกลี้ยงเลยนะอย่างต้นนี้ เรามาดูนะฮะ กระเบื้องทับใบไม้เหลืออะไรฮะ หมด หมด อ่ะมะนาวกินหมดครับ ไม่เหลือเห็นเป็นรากมะนาว นะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาใบไม้มาใส่อีกครับ บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม เป็นสถานที่ใบไม้คืนกลับสู่พื้นดินเพื่อให้ เป็นอาหารของต้นไม้นะครับต้นมะยงต้นมะยงชิด ต้นชำมะเลียง ต้นมะม่วงมันสารยาอะไร มะม่วงมันสารยา ต้นผู้มะเหมี่ยวจะผู้น้ำดอกไม้ ต้นอาทุยทูมันเยอะไปหมดครับเอางี้ดีกว่าครับ เอาใบไม้มาผสมเศษอาหารครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะใช้สองมือนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับหมดแล้วเป็นกองดินหมดแล้วครับยังไม่พอมาดูทางนี้ต่อ ตัวนี้งานยุ่งไม่มีเวลามาเปิดนะตัวนี้เปิดก็อบได้แล้วครับ อ่ะเป็นดินหมดแล้วครับเห็นไหมท่านผู้ชม เป็นดินเยอะแยะไปหมด อันนี้ด้วยอันนี้ต้องสองมือครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมเป็นกองดินไปหมดแล้ว ไม่มีเวลา ตรงนี้ นี่ฮะกองดินหมดแล้วครับ เปลี่ยนใบไม้เปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นกองดินซะนะครับ อันนี้ก็ฟั่มได้แล้วครับ แต่ยังไม่มีเวลาฟั่ม นะครับ ตรงนี้ก็ขนได้แล้วแต่ยังไม่มีเวลา เราเปลี่ยนใบไม้เปลี่ยนเศษอาหารไม่ให้เน่าไม่ให้เหม็น พูดซ้ำๆนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นดินเลยนะครับ